สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับท่านครับ <laughs> มาแล้วครับ บ่ได้พ้อกันโดน มื้อนี้สิปั่นเหยื่อไปส่งให้ลูกค้าครับ ลูกค้าทางอุดรเพิ่นสั่งมา เพิ่นโอนเงินมาให้ตั้งแต่เมื่อวาน ผมทันได้ไป <laughs> ปั่นส่งลาวอยู่ กำลังหยิบเหยื่อครับผม นี่ครับ เหยื่อตัวแต่งหัวเชื้อ หนึ่ง รำ สอง นี่ครับ ขนมปัง ขนมปังขาว รำ สาม หน่อไม้ครับ หน่อไม้ขายดีมาก ขายดีดี สี่ ไรแดง ตัวแต่งของผม ห้า อันนี้ตัวแต่งใหม่ครับ ของดีของน้าปางครับ กากมะพร้าว หก นี่ครับ รำคั่วหอมโจโฉ กะบ่มีหยังหลายครับ ก็มีแต่คือเก่าแหละ โอ้ เป็นจั่งใดเนาะ น้าออกมา พากันหมานบ่ครับ หลังๆ มาผมก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป ขายยากแต่นำขายของ เอาเงินก่อนครับช่วงนี้ ปีใหม่ก็ได้ลงไปอยู่บ้านแล้ว มีรำ หน่อไม้เขียว รำสด ไรแดงครับ โจโฉ รำคั่วหอมโจโฉ แล้วกะมะพร้าวคั่วหอม มิกปลาเกร็ดของน้าป้างครับ นี่รีวิวให้แกเลย ใช้ดีครับ เหยื่อแตกโตไว ใช้ได้ทุกเจ้าครับ ของผู้อื่นก็โอเคกัน สักอย่างแล้ววะ ครบละ นี่นะครับผม มา เดี๋ยวจะปั่นให้เบิ่ง เดี๋ยวจะปั่นแล้วนะครับ แป๊บนึงนะ ถ่ายรูปก่อน โอ้ บ่ได้พ้อกัน บ่ได้เฮ็ดคลิปมาที่ 2 เดือนแล้ว แล้วก็ขาดบ่ได้ครับ หัวเชื้อออฟฟิศครับผม หนึ่งกำมือใหญ่ๆ ครับ มือดำแหน่หน่อยครับ เพิ่งไปเปลี่ยนยางรถมาเมื่อกี้เนี่ย โอเคผม เดี๋ยวสิปั่นละ มาผม สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีนะครับ โอ้ บ่ได้พ้อกันโดน <laughs> อายกล้องหน่อยเดียว มา มา เดี๋ยวปั่นเนี่ยครับ เดี๋ยวใส่เจ้าของร้านเลยมาเนี่ย ถือกล้องให้ อันนี้ครับ ตามเก้าขั้นต้นนะครับ ไปส่งไปอุดร ผู้ใดหน้าคนใดที่ยังอยากใส่เงี้ยครับผม ติดต่อเข้ามาได้ครับ โอเค เบิ่งในถังเหยื่อนี่พ่อใหญ่ <laughs> นะครับ หน่อไม้ อันแรกก็เป็นรำครับ อันที่สองเป็นหน่อไม้ เดี๋ยวปั่นให้มันเข้ากันนะครับ ปั่นให้มันละเอียด อันนี้เป็นหัวเชื้อปลาขวิดนะครับ เห็นปะครับ โอเค ใส่ไปโลด ไรแดงนะครับ ใส่ไปเลย เหยื่อ 200 บาทตกได้อยู่ 2 มื้อครับ ให้ปลากินเยอะนะ บ่พอดอก แล้วก็กากมะพร้าวครับผม กากมะพร้าวมิกปลาเกล็ดของน้าป้างครับ โอเค ช่วงนี้น้ำหนองปลาไหลกำลังขึ้น <laughs> นะครับ อันนี้หาก็เป็นลำขัวหอมครับ น้ำหนองปลาไหลกำลังขึ้นช่วงนี้ หน้าฝนก็ให้ระวังให้เด้อ น้าเด้อ ปีนี้ก็หมู่เฮาก็ได้เสียน้าๆ ไปสองคนแล้ว ขอแสดงความเสียใจนำครับ ฝนตกฟ้าฮ้องก็พากันอยู่เฮือนอยู่ห้องนะครับ ปลามันบ่ได้แซ่บ บ่ได้สำคัญต่อชีวิตเฮาปานใดเนี่ย ลูกเมียยังถ่ากินข้าวอยู่เฮือนอยู่ครับ ปีนี้บ่ค่อยเห็น <laughs> หลังๆ มาบ่ค่อยเห็นผมลงคลิป ก็ย้อนว่านี่นะครับ ไปหาค้าขายอยู่ช่วงนี้ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาทำคลิปตกปลาครับ เดี๋ยวผมมีเวลาว่างแล้วผมจะกลับมาทำคลิปต่อ บ่เกินเดือนหน้านะครับ เดือนหน้า 2 เดือนหน้านี่แหละ เดี๋ยวสิลงออกล่าครับ หรือไปไว้นี่แหละ ประมาณนี้ครับ โอเค โอ้ ให้เจ้าของร้านมาถือให้ มือเพิ่นสั่นเบิด มาได้ครับ มาได้ หนองกังปลาฟิชชิ่งครับผม ร้านเนี่ยเพิ่นของเพิ่นหลายเลยครับ ของหลายให้เลือกหลายครับ มาโลด เบ็ดก็หลาย หนองกังปลาฟิชชิ่งก็บ่แม่นร้านผมเด้อเนี่ย เป็นร้านอ้ายเขาเจ้า ผมเป็นลูกค้าครับ เดี๋ยวรอให้เหยื่อมันเข้ากันแป๊บนึง นี่ครับผม โอเคนะ แป๊บนึงเดี๋ยวใส่ถุงครับ เรียบร้อยแล้วครับผม มีคนจับกล้องให้เมื่อกี้เลย เพิ่นไปกินน้ำมาสั่น เพิ่นฮ้องไปกินข้าวอิ่ม นี่ครับ เหยื่อ 200 บาท บ่รวมค่าส่งครับ สั่งได้ เอาไปลองเบิ่งครับ กินบ่กินมันเรื่องของปลาแต่ว่าได้หนามีปลากลับบ้านแน่นอนพุ่นแล้ว โอเคครับนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะได้เฮ็ดคลิป ให้เบิ่งคือเก่าเด้อ ช่วงนี้ผมติดธุระครับธุระส่วนตัว เลยบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิป ไปเจอกันโอกาสหน้าครับผมเร็วๆนี่แหละเดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปตกปลาให้เบิ่ง สวัสดีครับ